อดีตนางเอกช่องเจ็ดหอบดอกไม้ร่วมยินดีเบลล่าไปสนิทกันตั้งแต่เมื่อไหร่ ธุรกิจใหม่ของนางเอกสาวมากฝีมือเบลล่ารานีไปได้สวยทีเดียวเชียว บรรดาเพื่อนพ้องคนสนิททั้งในวงการนอกวงการตบเท้าร่วมอุดหนุนและแสดงความยินดีเบลล่ามากมาย กับธุรกิจคาเฟ่ดีไซน์สวยเก๋อยู่ติดกับ บี ที เอส วงเวียนใหญ่ภายใต้ชื่อโจส สามร้อยหกสิบห้า ด้วยคอนเซปต์ของ คาเฟ่อาร์ตไลฟ์สไตล์และหนึ่งในนั้นคือนางเอกยิ้มสวย มินพีชยาที่ล่าสุดหอบดอกไม้ช่อโตไปร่วมยินดี และอุดหนุนเต็มไม้เต็มมือพร้อมเขียนแคปชั่นระบุว่ายินดีด้วยนะร้านน่ารักมากเฮงเฮงรวยรวยปังปัง ซึ่งคนนี้สาวเบลล่าก็มารอต้อนรับอย่างอบอุ่นเป็นกันเอง เป็นคู่ที่น่ารักมากๆจนหลายคนแอบสงสัยไปสนิทกันตั้งแต่เมื่อไหร่เพราะก็อยู่ต่างช่องกันมานาน